ພຸ້ນ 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 แม่นเบิดພຸ້น มันเดือเพี้ยนພຸ້ນเนาะ เห็ดหน้าแดง
ดอกก็บ่งามดอกพี่น้องเอ้ย
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້น ดอกงามแน่ ดอกบ่งามแน่ ພຸ້ນ ພຸ້ນ มันเดือเพี้ยนພຸ້นพี่น้อง โอ้ เดือเพี้ยนພຸ້น พักทางไหนเอา โอ้ย เอาไปตองเอาเว้ย เอาไปถ่ายรูปเว้ย โอ้ เบิ่ง เอาออกมาถ่ายรูปก่อนมันนะ งาม อยู่เบิ่งเถอะ พี่น้อง เป็นหมู่พี่น้อง ถ่ายรูปก่อนบาดนี้พี่น้อง ครับ สบายดี สวัสดีเนาะ FC บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้จัดตามคำขอเนาะ มี FC คอมเมนต์มาเนาะ ว่าอยากให้มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการมาหาเห็ดเนาะ มื้อนี้มาหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเฮาได้ยินว่าเห็ดออกหลายในช่วงนี้เนาะ นี่แม่นในแถบตีนภูเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแถวตีนภูเนาะ ถือว่าบรรยากาศเช้าๆ เนาะ มาพร้อมกันทีมงานเนาะ มีสามคนได้นี่มานี่เนาะ สาวตุ๊กก็มามื้อนี้ กับพ่อสาวอ้วนเนาะ มาหานำกัน เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิหมานหรือบ่หมานเนาะ สิได้อยู่บ่เนาะ ติดตามนำกันเนาะ ตัวนี้แม่นบรรยากาศในแถบตีนภูเด้อนี่ บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ ประมาณ 7 โมงยังเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 7 โมงยังเลย 6 โมงปลาย 7 โมงเนาะ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นห้วยเนาะ เป็นห้วยน้อย ส่วนทีมงานขึ้นฮอดเทิงนะ ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศขึ้นภูเนาะพี่น้องเนาะ แถวตีนภูเลยนี่ นี่มาเห็ดหลายแถวนี้เนาะ ก็จะเอาเมือบ้านนี่ ผู้ละตา ผู้ละตา หลายเนาะพี่น้องเนาะ ถุงอีหยัง
ถุงหอย
เอาออกไปเนาะ เสือ มัดข้างๆ เต็งเห็ดเนาะ มีแต่เห็ดหน้าแหล่พุ้น ทางนั้นเป็นแถวอยู่พี่น้อง พุ้น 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 แม่นเบิดพุ้น มันเดือดเห็นพุ้นเนาะ เห็ดหน้าแหล่
ดอกก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
พุ้น พุ้น ดอกงาม ดอกงาม พุ้น พุ้น มันเดือดเห็นพุ้นพี่น้อง โอ้ เป็นหมู่นี่เนาะ มีคู่บอน พุ้น เดือดเห็นพุ้น ตื่นมันอีก สองดอก สองดอกกัน ข้างๆ มันดอกน้อย โอ้ หลายเนาะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ดอกบ่งามปานใด ดอกหนึ่งเนาะ เกิดเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหน้าแหล่เนาะ อยู่ฝั่งลาวเขาเอิ้นเห็ดหน้าแหล่ แต่ว่าอยู่ไทยก็คือกันเนาะ ว่าเอิ้นเห็ดอิหยัง บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาบอกแหน่ พี่ยังเบิ่งเทิงพี่สาวตุ๊ก เบิ่งเทิงพี่ยังเป็นหมู่อยู่ นี่เด้ เห็นบ่ มันเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่คือเห็นหลายอยู่ คนเดียวเลย ดอกหนึ่ง คราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เกือบครึ่งกะต่าเลย พอหมู่เดียวเนาะ ตัวเน่าแล้วก็มี ยังอยู่บ่ได้ ติดตามสาวตุ๊กกันเนาะพี่น้อง เน่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เน่าบ่ได้เนาะ ทีนี้ดอกจูม ดอกจูม นี่ดอกจูมนี่ โอ้โห เลี้ยวเนาะ นี่ นี่มีแต่เห็ดหน้าแหล่พี่ นี่เขียวมีบ่ได้ โอ้ เน่าบ่ได้ บ้านพอดีเนาะ ทางนั้นได้อยู่บ่ทางนั้น เห็ดหน้าแหล่คือกันบ่ พี่น้อง พี่น้อง มีแต่เห็ดข่าพุ้นพี่น้อง ยังเหลือปีนเนาะ โอ้ย ใบตองยังปกอยู่ มันเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข่าเนาะ แห้งดอกหนึ่ง เห็ดข่าตัวนี้จะบ่ขึ้นแห้งเนาะ นี่ มันเหลือปีนเนาะ แทนอยู่พี่น้อง แทนอยู่ ใบตองออกพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ พี่น้อง เก็บเป็นแถวเลย มีแต่ดอกงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องกะต่าเลยเด้
พอดีซ้ำ
พอดีแซ่บเนาะ อากาศพี่น้อง เฮาขึ้นมาฮอดเทิงตีนภูเนาะ ฮอดพักหนึ่งแล้วพี่น้อง มาฮอดภูพักหนึ่งเลยเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็แนมลงไปทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าขึ้นมาได้พักหนึ่ง ก็เห็ดก็พอได้เก็บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็พอได้เก็บอยู่ เบิ่งนำกันพุ่นเนาะ วิวงามหลาย เป็นแนมลงไปทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เขียวๆ เป็นทุ่งนา พ้อเห็ดอะไรพี่น้อง อยู่เหง้าไม้นี่เนาะ ไปจุ่มอยู่เบิ่ง ให้เบิ่งนะ พักทางไม้ออก โอ้ ใบตองออกเว้ย ไปถ่ายรูปเว้ย โอ้ เบิ่งเอาออก ถ่ายรูปก่อนมัน อยู่เบิ่งเถอะ นี่เนาะ เป็นหมู่พี่น้อง โอ้โห คนมาเนี่ย เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ โอ้เนาะ เป็นกำ เสียน้ำ มีดอกเนาะ
ใช่
เก็บเห็ดข่าเนาะ เห็ดข่าก็เป็นหมู่อยู่เนาะ หมู่หนึ่งหลายเติบ เห็ดข่าก็เป็นหมู่ เก็บเลยสาวตุ๊ก มีแต่ดอกงามๆ เนาะพี่น้อง
เก็บไปต้อนพี่น้อง
เกือบเต็มตาเลยพี่น้อง เกือบเต็มตา ตัวนี้ของสาวตุ๊กเนาะ เห็นบ่เขียวบ่ นี่เด้ นี่ สามดอกบ่นี่ อยู่พุ้นก็มีเนาะ โอ้โห บนไม้เสียบเบิ่งเทิงก็มี นั่นเด้ เทิง เดี๋ยวมีเบิดในแถวนี้ เกิดเป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข่าเนาะ โอ้ หอมๆ เนาะพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ ของแซ่บ ของแซ่บ เห็ดข่าเนาะพี่น้องเนาะ ข่าก็แซ่บคือกัน นึ่งใส่ยอดขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือกัน ปีแห้งอยู่พี้ ระวังเบิ่งนี่มีเบิด เก็บ เก็บ สาวตุ๊กเหมาอย่างเดียวมื้อนี้ บรรยากาศอยู่เทิงตีนภูเนาะพี่น้องเนาะ พักที่ 2 ขึ้นมาพักที่ 2 บรรยากาศเนาะ แนมลงไป โอ้ มันเป็นทุ่งนาเนาะ สีเขียวๆ เอานี่ก่อน เอาละบ่ นี่เด้ บ่อนนี้นี่
โอ้ย ตกหน้าผากับบ่เห็น
ตัวนี้ดอกมันใหญ่พี่น้อง เห็ดข่าเนาะ โอ้ เอาใส่กะต่าสาวตุ๊กก่อน มันมาเกิดนำหลืบตีนเนาะพี่น้องเนาะ เบิดแถวนี้เนาะ ดูบ่อนน่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ อยู่ไหน โอ้ย แกงพี่น้องเบิ่งแหน่ ได้ไปต้องออกมา ดอกบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย คันแกงก็ใส่ยอดผักติ้วหรือใส่ไว้ยอดใบขามเนาะพี่น้องเนาะ ที่ส้มๆ นิดนึงแซ่บ แถวนี้มีเบิด นี่ๆ มีแต่เห็ดเบิดนี่ เห็นดอกมัน นี่ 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 แคบนี่ เบื้องลุ่มพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง ทางหน่อยเก็บเห็ดกันเลยพี่น้อง
เอาไว้ใหม่ออก นี่ได้ดู เห็นบ่ นี่คือของ เกี่ยวเบิ่งหมู่มันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข่ามันมาเกิดเป็นหมู่เนาะ ตาสาวตุ๊กเต็มแล้ว อันเด้ ไหนอยู่ลุ่มเห็นบ่ มันติด แต่เห็ดข่าพี่น้อง เบิ่งว่าแถวเดินพีน โอ้ อยู่เบื้องนั้นก็มีนะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงก่อน เพิ่นเนาะ ว่ามีเบิดพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นหมู่ใหญ่เนาะ เห็ดข่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเอิ้นเห็ดหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาแหน่เด้อ อยากฮู้จักคือกันเนาะ ใส่จะสีลงมา โอ้ อยู่ลุ่มพี่น้องเนาะ มันเกิดนำจ้าหน้าผาเนาะพี่น้องเนาะ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเนาะ อยู่พี้กะจุ่มหนึ่งพี่น้อง ย้ายไปเลยเนาะ เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ เก็บบ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย มือเดียวเก็บบ่เป็น อยู่นำเดิกหินก็มีพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ หักไปดอกนั้น อู้ย มดก็พอมด มดก็นำพี่น้อง พี่น้อง โอ้ หักแน่ เหี่ยลงนำก็มีล่ะ เก็บบ่ได้ ต้องมาเอาเลย เอาบ่ได้ มดครบ นี่ ใส่บ่ถืกนำก็มี
โอ้ ใส่ดอกงามแท้
โอ้ มดก็มดหลาย มีแต่ดอกงามๆ นี่ เต็มพอดีกิน นี่
โอ้ นี่บ่นี่ เบิ่ง เบิ่ง เอาถือนี่
ไม่เก็บ หลายเติบวะ เห็ดพี่น้องเพิ่น โอ้ เห็ดข่าเนาะ แถวเลย มันเกิดเป็นหมู่ พุ้นดอนน่ะเพิ่นอีก เห็นบ่ โอ้ย คอยเชื่อครับ นี่ต้นเบิ่น เต็มตาหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้ตาที่สองนี่บ่ทันได้เต็ม สองก็ได้หลายเติบเนาะ ຕາທີສາມຢູ່ພຸ້ນກໍຊິເຕັມແລ້ວ ໂອ້ ນຳພຸ້ນນະ. ຮອດເຮືອນແລ້ວເດີ ນີ້ເດີ ນີ້ ຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ. ສອງກະຕ່າປາຍ ສາມຄົນ ໄປກັນໄດ້ແລ້ວເຕີ. ຮອດເຮືອນແລ້ວ ປິດເຕົາ. ສາວອ້ວນລ້າງແລ້ວນີ້ ກັບສາວຫ່ຽວນີ້ ຂອງເພິ່ນຕາໜຶ່ງ ຕາໜຶ່ງເຕັມໆ. ເພິ່ນກໍຕາໜຶ່ງ. ສະບາຍດີນີ້ຕິໂຊ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງນີ້ຕິນີ້. ສະບາຍດີເດ້. ບໍ່ໄດ້ລ້າງວະທະດິດ ບໍ່ໄດ້ໄປລ້າງເຫັດນຳເອື້ອຍວະນີ້.
ອ້ວນ.
ກຳລັງລ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງລ້າງແລ້ວນີ້ຕາໜຶ່ງ ຕົວນີ້ຂອງພໍ່ສາວອ້ວນ ເຕັມຕາເນາະ ນີ້ຕາໜຶ່ງເນາະ.
ຄັນເຮັດແນວອື່ນນີ້ຊ້ຳ.